สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับสู่ AEC Plus ค่ะประจำวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับดิฉันรุ่งทิพย์โชตินภาลัยค่ะคุณผู้ชมคะเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด แห่งนี้นะคะรู้รอบและรู้ลึกทุกเรื่องราวของอาเซียนค่ะและแน่นอนนะคะว่าในวันนี้ค่ะก็ยังมาเต็มอิ่มกันนะคะในช่วงที่สองของรายการค่ะจะเป็นเรื่องของการเงินแล้วก็การลงทุนนะคะส่วนในช่วงของ AEC Plus Delivery ค่ะเกาะติดกระแสค่ะณเวลานี้นะคะสิงคโปร์ก็สั่งคุมเข้มเรื่องของโรคอีโบลาแล้วนะคะและในช่วง AEC Plus Variety ค่ะช่วงสีสันในวันนี้นะคะจะพาไปชมค่ะ River Festival สองพันสิบสี่ นะคะหรือว่าสายน้ำแห่งวัฒนธรรมค่ะแต่ว่าในช่วงแรกค่ะเราจะมาพบกับอาจารย์เกษมสันต์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ มิงกลาบาคาเมียดรรุ่งนะครับท่านผู้ชมครับมิงกลาบาคาเมียขอความเป็นมงคลจงเกิดแด่ท่านผู้ชมและก็ดรรุ่งครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะสังเกตนะคะว่าอาจารย์เนี่ยเวลาไปเที่ยวที่ไหนหรือไปทำงานแล้วไปเที่ยวด้วยเก็บอะไรมาฝากให้เราด้วยเนี่ยอาจารย์ก็จะมีศัพท์อะไรมากมายออกมาอาจารย์เพิ่งกลับมาจากประเทศจีนนะคะ
ด้วยครับก็นี่ฮะผมคิดงี้ครับถ้าถ้าเราอยู่ประเทศไทยเวลาคนต่างชาติซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเราน่าจะรู้จักเรามาถึงเรียกชื่อเราก็ชัดเรียกชื่อประเทศก็ชัดเรียกชื่อวัดวารามเราก็ชัดเราจะรู้สึกว่าเขาใส่ใจอ่ะเขาเป็นคนน่ารัก
ค่ะ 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 อ๋อ อืม ค่ะ
ทำไมเราต้องไปเรียกชื่อเพื่อนบ้านชื่อเมืองตามสำเนียงภาษาอังกฤษ
นะ
ใช่ไหมครับเวลาเราพูดภาษาอังกฤษเราอยากให้พูดชัดแบบภาษาอังกฤษใช่เวลาเราไปพูดภาษาเมียนมาเรียกเขาก็น่าจะเรียกให้ชัดอันนี้คือความคิดของผมอันนี้เป็นความใส่ใจเล็กน้อยซึ่งผมคิดว่าถ้าใครมาทำกับเราเราจะรักก็เลยอยากจะทำตรงนั้น
ใช่ไหมค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ก็พยายามเรียนรู้จากอาจารย์นะคะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะอาจารย์ยังจะมาเล่าต่อนะคะเรื่องของเมียนมาค่ะเพราะว่าเมียนมานั้นเป็นประเทศที่น่าสนใจมากๆในเรื่องของการลงทุนนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับ ใช่ครับเรามีรายงานพิเศษนะครับว่าวันนี้โอกาสของการลงทุนในเมียนมาเป็นอย่างไรบ้างเชิญชมครับ
ด้วยลักษณะทางภูมิศาสตร์ของเมียนมาที่ติดกับสองยักษ์ใหญ่อย่างจีนและอินเดียรวมถึงความมั่งคั่งทางด้านทรัพยากรที่มีอย่างเหลือล้นทำให้นักลงทุนต่างชาติต่างมองเห็นโอกาสที่จะมาขุดทองในเมียนมา โอกาสในเมียนมาได้เปล่งประกายมาสักระยะแล้วทั้งเศรษฐกิจเมียนมาก็กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องแม้ในช่วงที่ถูกคว่ำบาตรจากนานาชาติเศรษฐกิจเมียนมายังเติบโตเฉลี่ย สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ภายหลังเปิดประเทศและนานาชาติยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรเศรษฐกิจของเมียนมาในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว แผนพัฒนาเศรษฐกิจระยะเวลา ห้า ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตั้งเป้าหมายอัตราการเติบโตของ จี ดี พี เฉลี่ย เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยมุ่งเน้นการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมและในปีนี้คาดว่า จี ดี พี ของเมียนมาจะโต เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ทรัพยากรธรรมชาติที่เมียนมามีอย่างมั่งคั่ง ทั้งก๊าซธรรมชาติ เหมืองแร่ และน้ำมัน เป็นปัจจัยการผลิตพื้นฐานที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รายได้จากภาคพลังงาน คิดเป็นสัดส่วนสูงสุด คือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อรายได้การส่งออกของประเทศทั้งหมด และการลงทุนในภาคพลังงาน คิดเป็นสัดส่วนถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ
This is very good, the advantages for all foreign investors. If they want to seek resource, we have. If we want to seek strategic investment, we have. If we want, if they want to seek the markets, we have. So, so we have, yes, yes, everything here, yes.
นี่คือโอกาสที่เมียนมาเปิดประตูต้อนรับการมาเยือนของนักลงทุนต่างชาติ มั่นใจว่าในอนาคตจะมีนักลงทุนเข้ามาทุ่มเงินในเมียนมามากขึ้นอย่างแน่นอน
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็เป็นโอกาสในการลงทุนนะคะของที่เมียนมาเขาแต่อาจารย์คะถามนิดนึงค่ะอาจารย์ตอนนี้ไปที่เมียนมาเนี่ยอาจารย์สังเกตอะไรเห็นในคนของเขาบ้างไหมคะอย่างเช่นพิธีกรรมต่างๆอย่างลอยกระทงเนี่ยเขามีหรือเปล่าค่ะ
เหมือนบ้านเราพรุ่งนี้พรุ่งนี้บ้านเราลอยกระทงที่เมียนมาก็ลอยกระทง
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าวันตะเสามง
อืม
นะครับเป็นวันลอยกระทงเหมือนกัน
ตาเสามงค่ะ
แต่ว่าเวลาลอยกระทงในบ้านเขาเนี่ยจะไม่เหมือนบ้านเราคือช่วงเช้าถือเป็นวันทอดกฐิน
อืม ค่ะ
ที่เมียนมาเนี่ยจะทอดกฐินในวันลอยกระทงช่วงเช้าทุกคนจะไปทอดกฐินกันและถือเป็นกิจกรรมทางพุทธศาสนาซึ่งสำคัญ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนถ้ากลับบ้านได้ไปทอดไปทอดกฐินต้องไปถ้าไปไม่ได้ก็ต้องส่งสตังค์ไป
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็คือเคร่ง
เคร่งมากแล้วพอพอช่วงเย็นถึงไปลอยกระทงแต่ว่า
นะคะ อืม
ลอยกระทงที่เมียนมาไม่ได้ลอยในแม่น้ำแต่เป็นการลอยโคม
ค่ะ อ๋อ
แล้วโคมเนี่ยจะใหญ่มากคือประมาณยี่สิบคนโอบเลยนะครับก็เนี่ยเป็นวันสำคัญเขาแต่ว่าสังเกตเห็นว่าสุดท้ายแล้วเมียนมาทุกอย่างเนี่ยจะเชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนาเพราะคนส่วนใหญ่นับถือพุทธศาสนาเป็นคนผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนธรรมะธรรมโมทุกอย่างนับน่าจะวันออกพรรษา
โอ้ อืม ค่ะ อืม
พอวันจันทร์เต็มดวงอีกทีหนึ่งลอยกระทง
ค่ะ
อีกสิบวันเป็นวันวีรชนคือคือจะมีนับเชื่อมโยงศาสนาตลอดเวลา
อืม ชีวิตของคนก็หมุนเวียนไปทางเกี่ยวกับพุทธศาสนานะคะค่ะค่ะคราวนี้เรามาดูเรื่องของการลงทุนกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคะวิถีชีวิตแล้วก็การลงทุนเนี่ยเวลานี้เนี่ยมันเป็นไปด้วยกันแล้วนะคะอยากจะถามอาจารย์นะถึงว่าแผนการปฏิรูปต่างๆของของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมานะครับตั้งแต่ประเทศยักษ์ใหญ่เช่นสหรัฐอเมริกา
ค่ะ อืม
เช่นยุโรปเริ่มเลิกคว่ำบาตร
ค่ะ ความบาท
นะครับนโยบายของรัฐบาลเมียนมาก็เปิดประเทศมากขึ้น
ค่ะ
ประกาศปฏิรูปหลายๆอย่างตอนนี้มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจเรียบร้อยระยะสั้นระยะกลางนะครับมีเป้าหมายชัดเจนคือวันนี้เนี่ยเมียนมายังถือเป็น
อืม ค่ะ
ในกลุ่ม ซี เอ็ม วี ซึ่งเป็นกลุ่มประเทศซึ่งยากจนที่สุด
ค่ะ
เขาตั้งเป้าว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือ สองพันยี่สิบ เนี่ยจะหลุดพ้นจากความเป็นประเทศยากจนก็มันเหมือนสปป.ลาว
อืม อืมค่ะ
เหมือนกันนะครับมีการตั้งเป้าหมายว่าจะลดอัตราความจนคือวันนี้คนเมียนมา เจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ ยังเป็นคนยากจนอยู่เขาต้องลดตรงตรงนั้นให้ได้
ค่ะ โหเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ภาคอุตสาหกรรมยังมีสัดส่วนซึ่งน้อยอยู่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
เศษๆของ จี ดี พี
ค่ะ
ยังน้อยอยู่เขาตั้งใจจะเพิ่มภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ
ให้มากขึ้น
ให้มากขึ้นเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ส่วนภาคเกษตรกรรมเขาพูดไว้น่าสนใจทุกคนที่ผมไปเจอพูดแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ
ประเทศไทยตั้งเป้าจะเป็นครัวโลก
อืม
เขาตั้งใจเขาตั้งใจจะเป็นสวนผักให้ประเทศไทยเอามาทำครัวและส่งโลก
อุ้ย น่ารักมากเลยอ่ะคือจะอยากทำงานร่วมกับเราด้วยค่ะ
ใช่ไหม ใช่ครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับเมียนมาปัจจุบันเนี่ยเป็นสวนครัว
ค่ะ อ
เป็นสวนไม่ไม่ใช่ครัวนะเป็นสวนครัว
ืม ค่ะ
ส่งผักและผลไม้ให้ประเทศจีนให้ประเทศอินเดียนึกภาพผมถ้าแผนที่นะฮะอยู่ด้านซ้ายเนี่ยจีนติดกับเขา
อืม ค่ะ อืม
สองพันสองร้อยกิโลเมตรมีคนประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านด้านขวาด้านเนี้ยเป็นอินเดีย
อืม นะ
อย่าติดกันพันกว่ากิโลเมตรอินเดียนี่คน
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนสองประเทศเนี่ยยังผลิตผักผลไม้ไม่พอรับประทานเพราะฉะนั้นเมียนมาเนี่ยมีโอกาสสูงมาก
โอ้โห เออค่ะ อืม
คนไทยบางท่านที่ผมไปเมื่อวานเป็นรายงานพิเศษอย่างคุณทวีศักดิ์ที่ไปขายเมล็ดพันธุ์พืชเนี่ย
ค่ะ อืม
ขายดิบขายดี
ขายดีจริงๆค่ะ
ครับเพราะว่าเพราะว่าเขาทำได้วันนั้นเมียนมาบอกเราว่าในภาคเกษตรนอกจากจะใช้ไปลดความยากจนนะครับอยู่ในภาคชนบทแล้ว
ค่ะ อืม
ยังจะอยากเขาอยากจะร่วมมือกับเมืองไทยเมืองไทยทำอาหารเก่งเขาผลิตเขาปลูกพืชปลูกผักเก่งดินอุดมสมบูรณ์
อืมค่ะ
ทำไมไม่ร่วมมือกันอันนี้คือสิ่งที่ที่เขาคิด
อืมจะมาเป็นสวนผักให้เรา
ครับแล้วเขาจะเปิดปฏิรูปหลายๆอย่างผมมี
นะคะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะค่ะ
สิบ สาขานะครับที่จะเปิดปฏิรูปวันนี้ปฏิรูปกันไปยกใหญ่แล้วนะครับเมียนมาใครที่ยังไม่ได้ไปเนี่ยอย่าไปคิดว่าคนเมียนมามีห้าสิบล้านคนตลาดเล็กต้องให้บวก
อืม ค่ะ ไม่ใช่เลยค่ะ
จีนบวกอินเดียบวกบังกลาเทศอีกประมาณเกือบเกือบ สามพัน ล้านเข้าไปด้วยที่เขาเชื่อมโยงไม่รวมประเทศไทยต่างหาก
ไม่รู้ถ้าถ้าสมมติทำตลาดได้จะขายทันหรือเปล่าด้วยซ้ำไปใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ครับมหาศาลครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
อันนี้เป็นคณะทำงานเนี่ยเขามีการยกร่างว่าจะปฏิรูปอะไรบ้างนะครับทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะครับและสังคมเนี่ยทั้งสิบด้านด้วยกันด้านที่หนึ่งคือด้านการคลังและรายได้
ค่ะ อืม
วันนี้รัฐบาลเมียนมาพอเปิดประเทศนะครับอยากจะดึงดูดการลงทุนก็เริ่มลดครับลดภาษีบุคคลธรรมดา
ค่ะ อืม
ลดภาษีนิติบุคคลลงมานะครับเพิ่มอัตราการเก็บขั้นต่ำเข้าไปนะครับหมายว่าเงินเดือนเริ่มสูงขึ้นถึงถึงจะเริ่มเสียภาษีอันนั้นเป็นสิ่งที่เขาทำเต็มที่ตรงนี้นะครับรวมทั้งภาษีที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกนำเข้าเริ่มมีการผ่อนผันมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันที่สองคือการผ่อนปรนมาตรการทางการค้าและการลงทุนจากต่างชาติวันนี้เปิดรับมาก
อืม
เมียนมาทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยมาลงทุนมากขึ้น
ค่ะ
มีการตั้งหน่วยงานที่เรียกว่าเมียนมา Investment Commission คล้ายๆ บี โอ ไอ ของเรานะครับแล้วเป็น
ใช่
One Stop Service หน่วยงานนี้จะเป็นหน่วยที่รับเรื่องทั้งหมดจากนักลงทุนต่างชาติที่อยากจะลงไป
อืม ค่ะ
เอ็ม ไอ ซี
อืม
Myanmar Investment Commission
จำไว้ให้ดีนะคะค่ะ
นะครับ เมื่อสักครู่ท่านผู้บริหารอยู่ในรายงานพิเศษที่เราทำให้มีหน่วยงานซึ่งรับเรื่องท่านเป็น
ค่ะ
One Stop Service ทั้งในยันโก
อืมค่ะ
และกรุงเนปิดอร์
ยันโกก็คือย่างกุ้งค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับแล้วก็เนปิดอร์ที่บ้านเราเรียกเนี่ยถ้าภาษาเมียนมาเรียกเนปิดอร์
เนบิโด
นะครับมีทั้งสองที่ติดต่อที่นี่ที่เดียวและ เอ็ม ไอ ซี เขาจะจัดการ
อืม
ประสานกับกระทรวงอุตสาหกรรมให้เสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
นะครับเป็น one stop service เลยส่วนการพัฒนาภาคเอกชนวันนี้เนี่ยครับเอกชนมีส่วนร่วมมากขึ้นในการส่งเสียงดังในการกำหนดนโยบายบริหารรัฐประเทศไทยมีสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าที่เมียนมาเขารวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
อืม ค่ะ อืม อ๋อ
สภาหอการค้าและอุตสาหกรรมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันผมมีโอกาสไปพบรองประธานมา
ค่ะ
จบเมืองนอกจบอเมริกา
ดูดีนะคะเป็นคนที่เข้าใจ
พูดจาดีหนุ่มแน่น ครับแล้วก็ร่วมมือกับเราเต็มที่นะครับพอดีผมไปคุณปณิธาน
นะคะค่ะ อืม ค่ะ
ประธานสภาธุรกิจไทยเมียนมาก็ไปคุยร่วมมือกัน
พอดีเลยค่ะค่ะ
เขายินดีเต็มที่แล้วก็พูดจาฉะฉานแหลมคมวันนี้เอกชนเมียนมานะครับมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายนะครับหลายๆ sector เปิดเสรีมากยิ่งขึ้นอันนั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ เรื่องการศึกษาสาธารณสุขนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ
เรื่องการศึกษา ใช่ครับการศึกษาเนี่ยวันนี้เมียนมาตั้งเป้าเลยครับว่าอัตราการเข้าเรียนชั้นเบื้องต้นนะครับตอนนี้แปดสิบกว่า
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นๆอยากจะให้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปลายๆนะครับหรือว่าอัตราการอ่านออกเขียนได้ยังอยู่ที่
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะพัฒนาให้เป็น
ก็แต่ก็สูงแล้วนะคะอาจารย์สำหรับการอ่านออกเขียนได้ต้องให้สูงกว่านั้นนะคะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สูงแล้วแต่เขายังไม่พอใจ ใช่ครับส่วนเรื่องสาธารณสุขเนี่ยแน่นอนครับเขาจะพยายามลดอัตราการตายแรกเกิดซึ่งยังค่อนข้างสูงอยู่ลดอัตราการตั้งท้องของผู้หญิงนะครับในวัย
ค่ะ ค่ะ
สิบห้า ยี่สิบสี่เนี่ยวันนี้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เศษให้เหลือต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
คือคืออาจจะ
ให้มีลูกช้าลงนะคะ
มีเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ไปลดการระบาดของ
นะคะ
เอช ไอ วี การตายจากมาลาเรียนะครับให้สุขภาพแข็งแรงขึ้น
อืมค่ะ ค่ะ
ความมั่นคงทางอาหารและพัฒนาภาคเกษตรกรรมอย่างนี้ที่บอกนะครับเขาใช้ภาคเกษตรกรรมเนี่ยเป็นตัวลดความยากจนในภาคชนบทและผลิตอาหารให้พอเพียงกับคนยากจนให้พอรับประทานกัน
ค่ะ อืม
และจะเป็นสวนครัวของโลก
นะแล้วก็เป็นสวนผักของประเทศไทยนะคะ
นะครับ ใช่ความโปร่งใสรัฐบาลข้อที่เจ็ดเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งวันนี้เมียนมาเน้นมาก
ค่ะ
Good Governance หรือธรรมาภิบาลทุก sector ต้องโปร่งใสมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เพราะว่าก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันในเรื่องนี้ของเมียนมาเท่าที่เรารู้ดี
ค่ะ อืม
อินเทอร์เน็ตคนยังเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไม่ดียังช้าอยู่นะครับ
ค่ะ
ระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่แต่เดิมเชื่อไหมครับไม่ถึง
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
ของคนเมียนมาเนี่ยเข้าคือมีโทรศัพท์มือถือวันนี้ตั้งเป้าว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในอีกไม่กี่ปีหน้าให้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซิมโทรศัพท์ผมเคยเล่าแล้วอันนึงเนี่ยเป็นแสนบาทวันนี้เหลือสี่สิบห้า
ใช่ เดี๋ยวนี้
บาท
สี่สิบห้าบาทโอ้โห
ครับวันนี้เปิดเปิดเสรีแล้วนะครับมีผู้ประกอบการสองรายคือเทเลนอร์จากนอร์เวย์กับโอริดูจากกาตาร์เข้ามารับสัมปทานไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ท้ายก็
และสุดท้ายโครงสร้างพื้นฐานทุกอย่าง
โครงสร้างพื้นฐาน
กำลังเร่งสร้างอย่างเต็มที่นะครับเพื่อให้รองไปเพราะฉะนั้นท่านที่สนใจจะไปลงทุนนะครับลองไปดูวันนี้เวลามองเมียนมาอย่ามองว่าห้าสิบล้านคนแต่ให้มองประชากรรอบๆคือสามเกือบเกือบ
ค่ะ อืม รอบๆเขาด้วยค่ะ
สามพันล้านให้มองนิสัยใจคอ
ค่ะ อืม
มีคนถามผมบ่อยว่า
ค่ะ
ไปลงทุนอะไรดีผมบอกว่าคนไทยชอบอะไรคนเมียนมาชอบอย่างนั้น
โอ้โห
วันนี้อย่าถามว่าเขาจะชอบไอ้นี่ไหมบางทีเขาไม่เคยเห็น
อืม
นึกถึงสมาร์ทโฟนที่ดร.
ต้องไปให้เขาดูอืมค่ะ
รุ่งใช้ ตอนไม่มีสมาร์ทโฟนเรานึกไม่ออกหรอกครับว่าเราต้องการสมาร์ทโฟนคนเมียนมาเหมือนกันเขาไม่เคยเห็นสินค้าเขานึกไม่ออกหรอกเขาต้องการอะไรแต่ถ้าอะไรคนไทยชอบเป็นของดีราคายุติธรรมไปเถอะครับขายได้แน่นอนที่เมียนมา
ใช่ ค่ะ ฟังอาจารย์แล้วก็กำลังจะบอกเช่นเดียวกันนะคะว่าของไทยเราเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆนะคะในเพื่อนบ้านแล้วก็
ครับ
Made in Thailand ขายได้จริงๆด้วยนะคะ
แต่ไปเมียนมาต้องอย่างสำคัญเลยนะครับต้องค้าขายอย่างตรงไปตรงมาไม่เอาเปรียบกันก็ได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งคู่ถึงจะอยู่รอด
ค่ะ ค่ะ อืมได้เลยค่ะวันนี้เราชมรายการของเราแล้วนะคะอย่างที่อาจารย์บอกทุกครั้งคือเราก็จะรักเพื่อนบ้านของเราวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาค่ะ AEC Plus or Money at AEC Plus ค่ะ